คือต้นตอที่มันแบบเป็นปัญหาแบบอย่างนั้นอ่ะคือยี่ห้อแบรนด์อ่ะมันเป็นแบรนด์นอกทุกคน คือเขาว่าตัดเย็บมาเพื่ออิงตามสัดส่วนของคนยุโรป คือเราก็รู้ๆกันอ่ะว่าแบบสัดส่วนของคนยุโรปกับคนเอเชียมันต่างกันแบบมากๆนะทุกคน ก็เราเอากางเกงที่แบบตัดอิงตามสัดส่วนเขามาใส่มันก็ไม่พอดีเป็นปกติอยู่แล้วนะทุกคน และทีนี้เกิดคำถามว่าแล้วผมเป็นใครอ่ะทำไมถึงตัดได้อิงตามสัดส่วนของคนไทยมากแบบ 99% เลยคำตอบที่น่าตกใจคือแบบมันเป็นเหตุผลเดียวกันครับ ผมตั้งใจทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับพี่ แล้วต้องบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่จะทำให้มันอิงตามสัดส่วนคนไทยได้ คือต้องมีโรงงานที่ได้มาตรฐาน ต้องมีทีมช่างที่แบบมืออาชีพจริง ๆ ลูกค้ากว่า 80%คือซื้อมาแล้วก็มา confirm ให้ตลอดว่าเออเนี่ยแบรนด์นี้ใส่แล้วการ์ดไม่ตกจริง ขาไม่ยาวจริง คือตัดมาเพื่อสัดส่วนคนไทยโดยเฉพาะแบบจริงๆนะครับ แล้วคือ rate ราคา 1,750 บาทถึง 2,000 บาท พร้อมการ์ด CE Level 2 เกรดสนามแข่งกันทุกคน คือถ้าเปรียบเทียบกับกางเกงแบรนด์นอกที่แบบตัวละ 5,000 แล้วคือมันราคาครึ่งเดียวกับของแบรนด์นอกนะทุกคน คือมันก็มีทั้ง option ที่แบบตัดเย็บอิงตามสัดส่วนคนไทยที่แบบหาที่ไหนไม่ได้แล้ว คุณภาพกางเกงเราก็ให้แบบเต็ม max แล้วก็ราคาที่มันก็ไม่ได้แพงกว่าแบรนด์นอกเยอะเกินไป ให้สิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ